สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับเรากลับมาในโหมดของคนไทยในต่างแดนนักเตะไทยในต่างแดนต้องเรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้มีไม่เยอะแล้วให้ตามลุ้นตามเชียร์นะครับวันนี้ซัปโปโรลงเล่นนะก็เลยอาศัยโอกาสนี้พูดถึงเรื่องราวของมิเกลสันอีกสักหน่อยเพราะว่าหาโอกาสยากนะบางทีทำงานดึกมีวอลเลย์บอลหญิงด้วยอายุสิบเก้าก็แข่งขันตีสองนะฮะบอลตายกับข้างเหลืองวะไหนเย็นนี้บอลหญิงอีกนะบอลหญิงอยู่เอ้ยไม่ใช่อยู่ดิชุดใหญ่เลยนะนี่เห็นไหมหลอนละชุดใหญ่ไทยเจออินเดียตัดสินชะตากรรมรู้เรื่องเลยฮะเส้นทางบอลโลกจะจบลงหรือไปต่อสำคัญมากเย็นนี้นะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดผ่านทางเพจช้างศึกแล้วก็ไทยวูเมน เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์หลังเกมเหมือนเช่นเคยนะแต่ตอนนี้ฮะพูดถึงคนไทยในต่างแดนวันนี้มีสองคนมิเกลสันและก็สุภโชคสารชาตินิโคลัสมิเกลสันนะครับถือว่าโอเคเลยฮะเปิดตัวลงสนามนัดแรกทันทีที่ไปถึงนะครับหลังจากเซ็นสัญญาแล้วเมื่อวานก่อนล่าสุดลงอุ่นเครื่องครับเล่นเป็นตัวสำรองในตำแหน่งแบ็กซ้ายมิเกลสันเปิดตัวลงสนามในนาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับเจอกับสโมสรอย่างคลิกเกอร์ออฟเฟนบักก็ปรากฏว่านิโคลัสมิเกลสันลงมาแล้วเล่นได้อย่างสบายเลยครับเพราะว่าทีมนี้มาจากลีกสี่นะทำได้เหมือนกับที่เขาทำใน โอ บี โอเดนเซ่แต่จุดสำคัญคือตำแหน่งเริ่มต้นเนี่ยคือแบ็กซ้ายนะครับเนี่ยในสโมสรนะเขาจับเล่นตำแหน่งนี้ตลอดนะอาจจะลดประสิทธิภาพทางด้านฝั่งขวาของไทยลงนะแต่ว่าถ้าเราขาดแบ็กซ้ายจริงๆมิเกลสันก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่เหมือนกับสโมสรที่มักจะใช้งานเขาเป็นประจำนะฮะก็เล่นได้เชื่อมเกมได้แล้วก็แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องวัดกับทีมอื่นๆในลีกระดับเดียวกันก็คือลีกสองนะเดี๋ยวลีกสี่นี่ถือว่ามิเกลสันเล่นชิลเลยก็ออกแรงนิดหน่อยนะครับแต่สิ่งที่ชี้เห็นชัดเลยในการที่ทำให้มิเกลสันได้ไปเยอรมันในครั้งนี้ต่อให้เป็นทีมชาติไทยจะอยู่ในอันดับ ranking ที่ห่างไกลแต่เขาดูเกมระดับนานาชาติของมิเกลสันเป็นหลักนั่นคือระดับทีมชาติเนี่ยโดยสื่อของสโมสรเอฟเฟอร์เบิร์กนะก็บอกว่าพวกเขาได้ติดตามดูฟอร์มของมิเกลสันนะฮะผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของสโมสรบอกว่าเขาได้ติดตามมิเกลสันจากเกมนานาชาตินั่นแหละคอยมีเกมป้องกันได้อย่างสม่ำเสมอและยังช่วยเกมรุกได้อย่างสม่ำเสมออีกด้วยความยืดหยุ่นในการเล่นริมเส้นของเขาทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นเราเชื่อมั่นว่าเขาจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้นะนี่คือสิ่งที่เขาพูดครับฉะนั้นแล้วใครที่เล่นดีกับทีมชาติอย่าคิดว่าลีกใหญ่ๆจะไม่เห็นเราก็ต้องไปสืบเสาะละหมอนี่ติดทีมชาติอะไรวะโอ้นี่ทีมชาติไทยไงเดี๋ยวไปดูฟอร์มโดยรวมดีกว่านะก่อนตัดสินใจซื้อนี่เห็นไหมต้องทุ่มเทต้องพยายามให้เหมือนกับมิเกลสันสำหรับนักฟุตบอลไทยทุกท่านเต็มที่ทุกโอกาสที่ได้ลงนะวิ่งสนั่นหวั่นไหวจะเจ็บจะเหนื่อยยังไงก็ช่วยทีมมาโดยตลอดครั้งหน้าเอเชียนคัพมิเกลสันจะกลับมาและจะนำประสบการณ์มากมายนะครับจากลีกเยอรมันมาปรับใช้กับทีมชาติไทยหวังว่าเราจะได้ไปต่อในเอเชียนคัพส่วนอีกหนึ่งคนหนึ่งท่านคือสุภโชคสารชาติครับโชควันนี้มีชื่อเป็นสำรองกับคอนซาโดเรซัปโปโรโดยตัวหลักในวันนี้ครับซัปโปโรจัดเต็มด้วยบากาโยโก กับคิโดะลงช่วยกันในแดนรุกในขณะที่กลางนิชิโนะทานากะนะฮะยืนคู่อายุน้อยๆทั้งนั้นเลยฮะนิชิโนะกับทานากะเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีทั้งคู่พร้อมด้วยคุสเกะฮาระอายุ สิบเก้า ปีชิราอิ ยี่สิบห้า ปีนะนี่คือแผงทั้งหมดในแดนหน้าสังเกตครับตัวที่มีชื่อเสียง top ๆนี่ไม่ได้มีอยู่ในรายชื่อนี้เขาเชื่อมั่นในเด็กครับสำหรับไดกิอิวามาสะซึ่งก็แหงครับวันนี้เขามั่นใจพอสมควรนะเพราะว่าทีมริฟาโนยามากุชิเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนนนะแทบจะท้ายๆเป็นโซนหนีตกชั้นอยู่ซัปโปโรไม่แปลกใจที่กล้าที่จะบุกใส่ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะโอกาสยิงของซัปโปโรเรียกได้ว่าในครึ่งแรกเนี่ยปาเข้าไป สิบ ครั้ง สิบ หนและตรงกรอบไปถึง ห้า ครั้งและได้มา หนึ่ง ประตูนะครับจังหวะซัปโปโร สิบ ครั้งก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้จะแจ้งเท่าไหร่นะครับหาโอกาสยิงจากนอกกรอบบ้างชิงเข้าไปปั่นป่วนในกรอบจังหวะยิงนอกกรอบนาทีสามสิบสามครับเป็นจังหวะที่ได้ลุ้นอีกหนึ่งจังหวะของซัปโปโรฮะที่ตรงกรอบและประตูเซฟไปได้อีกหนึ่งจังหวะปั่นนอกกรอบเช่นเดียวกันครับเป็นจังหวะต่อเนื่องนาทีที่สามสิบสี่รอบนี้ได้โอกาสจากทานากะครับปั่นแล้วก็ตรงด้วยนะแต่โดนเซฟออกไปได้อีกครั้งที่ลองแทงทะลุช่องหลุดไปแล้วตวัดติดบล็อกนะฮะของริฟาโนยามากุชิโต้กลับเหมือนกันและได้โอกาสเปิดเข้าไปในกรอบครับนาทีที่สามสิบเจ็ดได้โขกครับดีที่ไม่เต็มหัวตรงนี้ถือว่าเปิดพื้นที่ให้เขาพอสมควรเช่นเดียวกับซัปโปโรที่มีโอกาสนาทีที่สามสิบเก้าจากลูกโขกเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยต้องอาศัยจังหวะแบบนี้นะฮะในการเข้าทำเพราะว่าถ้าบอกว่าเข้าทำโดยตรงเนี่ยซัปโปโรก็ยังไม่จะแจ้งนะฮะเปิดเข้าไปโดยทานากะครับแล้วเพื่อนโขกเต็มเต็มกระบาลครับลงพื้นแล้วเด้งออกไปลูกนี้น่าเสียดายสุดๆจนกระทั่งประตูขึ้นนำครับมาได้ในนาทีที่ สี่สิบห้า พอดีพอดีจากอามาโดบากาโยโกนะครับศูนย์หน้าตัวความหวังเพียงหนึ่งเดียวผู้ที่หอบเอาความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรลงไปเป็นความหวังของทีมครับแต่ว่าลูกโขกเนี่ยเขาทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะด้วยความที่ใหญ่ยักษ์นะเข้าไปอยู่ในกรอบมันก็เกะกะกองหลังไปหมดนะฮะจังหวะนี้ไม่มีอะไรเยอะครับเป็นการซัดไกลนอกกรอบเหมือนเช่นเคยที่เคยทำนะจากกัปตันทีมวันนี้ทาคามิเนะนะฮะหลายครั้งที่เขายิงไกลแล้วเกิดผลนะครั้งนี้เช่นกันยิงไกลไปตรงกรอบด้วยนะครับแต่ว่าตัวของไบโกโก้เนี่ยเข้ามาบล็อกบอลพอดีฮะแล้วบอลดันฉลับเปลี่ยนทางเข้าประตูเออคือเข้าไปคือถ้าติดไม่ผิดเหลี่ยมแบบนี้นะเด้งออกมาแต่นี่ติดท้องแกแล้วมันเด้งเข้าประตูนะเจ้าตัวก็จุกอยู่แต่ต้องดีใจก่อนฮะหน้ากากนกฮูกถ้าดีใจแกอิวามาสะถึงกับงงครับเป็นไปได้จังไดเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงยิงแบบไม่ตั้งใจยิงครับอัดท้องเข้าประตูไปนะฉลับถือว่ามีโชคพอสมควรสำหรับคอนเซอร์ซัปโปโรนะฮะก็เลยทำให้อิวามาสะไว้ใจชุดเดิมในการลงเล่นต่อไปเพราะว่าเกมค่อนข้างเหนือกว่ามากแม้ว่าจะใช้ดาวรุ่งลงเล่นเยอะก็ตามแต่สุภโชคก็ถือว่าได้ลงเร็วนะฮะใช้เวลาไม่นานนาทีที่ห้าสิบห้าลงละก่อนหน้านั้นมีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บที่โดนเปลี่ยนออกไปนะแล้วก็เปลี่ยนกันยกชุดเลยทั้งบากาโยโกออกฮาระออกสุภโชคเข้าเซกิโอเปเรราเข้านะพร้อมๆกันก็หลังจากโอกาสนั้นน่ะซัปโปโรก็เรียกว่า หาจังหวะน้อยลงมีโอกาสเพิ่มเข้ามาในครึ่งหลังประมาณแปดครั้งแต่สุภโชคแทบจะไม่ได้ซัดเลยต้องลงอยู่ต่ำกว่ากองหน้านะครับเพื่อเชื่อมเกมแต่ซัปโปโรเนี่ยเน้นออกปีกออกปีกครึ่งแล้วก็ถ่ายไปอีกด้านมีบางครั้งที่สุภโชคเนี่ยทางออกไปฝั่งขวาและพอที่จะได้บอลอยู่บ้างแต่ก็ต้องยอมรับว่าได้บอลน้อยจริงๆนะฮะคือเหมือนช็อตเนี้ยสุภโชคเติมมาขวาแต่เขาก็เลือกซ้ายนะคือไม่บรรจบกันสักทีแต่ละครั้งแต่ละหนได้บอล หนแรกๆที่แบบว่าแทบจะเป็นโอกาสนะของสุภโชคก็คือการได้โอกาสเตะมุมนะครับนาทีที่แปดสิบเอ็ดนี่ก็เปิดเข้าไปบอลพุ่งดีนะแต่โดนเคลียร์ออกมาได้กับอีกหนึ่งจังหวะนะฮะสุภโชคขึ้นฝั่งขวาได้บอลแล้วพาทะลวงมานะฮะก่อนที่สุภโชคจะเลือกปาดเข้าในแต่ตัวในเรียกได้ว่าจับบอลไม่อยู่นะฮะบอลทะลักมาถึงฝั่งซ้ายได้ซัดแต่ก็ตรงผู้รักษาประตูในจังหวะนี้สุภโชคเข้าไปเปิดมุมขวานะฮะก็เข้าหัวแต่ว่าบอลมันไปในทิศทางที่ไม่ดีเท่าไหร่จังหวะที่ควรจะเป็นโอกาสของสุภโชคที่สุดก็คือนาทีที่เก้าสิบสามนะทดเวลาจังหวะนี้ใครเห็นก็ต้องบอกว่าต้องจ่ายแล้วนะครับให้กับสุภโชคแต่ว่าตัวเติมมาฮะดูฮะสุภโชคยืนหัวโดอยู่ฮะเลือกที่จะยิงเองคือตอนนั้นน่ะมันเหลืออดเพราะว่าทุกคนคือจะยิงเองหมดเลยนะไม่ยอมส่งฝั่งซ้ายขวาก็ตามนะอันนี้สุภโชคเห็นก็ชัดเลยว่ายืนอยู่โล่งๆเดียวๆแต่พี่แกเลือกซัดเองโคตรอำมหิตสุภโชคผายมืออีกแล้วนะฮะคือหลายคนก็บอกอากับกิริยาสุภโชคช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยนะแบบเพื่อนไม่ส่งอะไรเงี้ยก็ออกอาการอะไรเงี้ยนะแต่คุณก็ดูด้วยฮะว่าทำไมโชคออกอาการมันเป็นตะศูนย์อีหลีนะฮะก็ช่วยประคับประคองบังบอลนะฮะช่วยให้ทีมเฉือนด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกนั่นแหละนะฮะก็จบไปซัปโปโรเอาชนะได้นะครับแต่โอกาสสุภโชคก็มีโดยประการและชนีที่ผมได้พูดถึงนะทำให้ซัปโปโรมีเพิ่มเป็นสามสิบเอ็ดคะแนนนะครับจากการลงเล่นยี่สิบสองนัดก็รั้งอันดับเก้าของตารางอย่างเหนียวแน่นนะครับก็ยาวไปนะลุ้นกันยาวๆแบบนี้ชนะเรื่อยๆแล้วนะแต่โชคกลับมานี่ก็ชนะสองเกมรวดละยินดีด้วยกับซัปโปโรอยู่ดีนะฮะบ่นบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วคือทีมเดียวกันแล้วก็ความมุ่งหวังคือการกลับสู่เจลีกให้ได้เพื่อโชคเองก็จะได้โด่งดังในเจลีกครั้งหนึ่งนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝาก หนึ่งศูนย์ ซัปโปโรคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยในวันนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า